ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดรอบด้านประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อยู่กับผมธนกร ภักดีนพรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราพูดกันไปนะครับเรื่องของ เอ่อกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ออกมาเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานนะครับในการเอ่อเรียกร้องประชาธิปไตยแต่ก็มีการถูกเชิญตัวนะครับไปปรับทัศนคตินะครับแล้วก็ได้มีการขึ้นศาลทหารนะครับก่อนที่จะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยนะครับยี่สิบเจ็ด มีนาคมเราจะติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของการต่อสู้ทางคดีจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ว่าวันนี้ ทั้งหมดเราจะว่ากันด้วยเรื่องของเศรษฐกิจนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่รายการคิดรอบด้านของเรานำเสนอให้กับคุณผู้ชมเป็นหลักนั่นเองนะครับเพราะว่าปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนถือเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่รายการคิดรอบด้านของเราถึงแม้ว่าจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งนะครับแต่ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามรายการนี้ได้รับรู้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็จะได้มีความคิดเห็นร่วมกันนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับสิ่งที่เราจะพูดกันนะครับก็เป็นสิ่งสินค้าเขาเรียกว่าราคาพืชผลทางการเกษตรที่เราให้การติดตามกันอยู่ตลอดเรื่องของราคายางเรื่องของราคาปาล์มนะครับรวมไปถึงเศรษฐกิจการส่งออกนะครับซึ่งสินค้าเกษตรส่งออกนะครับโดยหลักอยู่แล้วก็คงจะทราบกันดีเรื่องของข้าวเรื่องของยางต่างๆเนี่ยนะครับว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขเป็นอย่างไร ล่าสุดทางด้านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเหมือนติดโรคอยู่สามโรคด้วยกันเดี๋ยวจะได้ไปดูนะครับว่าอะไรที่ทำให้ท่านออกมาพูดแบบนี้และสิ่งที่ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาพูดเนี่ยมันจริงไหมนะครับได้สะท้อนหลายๆฝ่ายอย่างไรนะครับ ซึ่งตอนนี้งานหนักก็คงจะต้องตกไปอยู่ที่ทางด้านรมว.พาณิชย์พลเอกฉัตรชัยสาริกัลยะนะครับก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทางในเรื่องของการกระตุ้นการส่งออกนะครับก็ได้ก็คงจะได้มาติดตามดูกันนะครับ เอาละฮะในวันนี้นะครับแขกรับเชิญที่จะร่วมคิดรอบด้านกับผมนะครับทั้งสองท่านอยู่ในรายการแล้วนะครับท่านแรกนะครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินและอีกหนึ่งท่านนะครับอดีตสสพรรคเพื่อไทยอุบลราชธานีคุณสมคิดเชื้อคงอยู่กับผมในรายการแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมอครับวันนี้เราขอเริ่มด้วยเรื่องของ ราคาพืชผลทางการเกษตรที่เราตามกันอยู่ตลอดนะฮะเป็นประจำทุกๆสัปดาห์เรื่องของราคายางพาราเรื่องของราคาปาล์ม ราคายางพารานะครับเราคงจำกันได้ฮะคุณผู้ชมครับเราตามกันมาตั้งแต่ ปลายเดือน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตั้งแต่หม่อมราชวงศ์ปรีดียธรเทวกุลนะครับไล่มายังรมว.กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับคุณอำนวยปฏิเสนะฮะแล้วก็มาจนถึงทางด้านรองนายกฝ่ายความมั่นคงนะครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านก็บอกว่าประชุมแล้วรับฟังแล้วนะครับแปดสิบบาทถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รู้จะออกมาพูดทำไมมันเป็นเรื่องกล้วยๆ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับห้าเดือนจากพฤศจิกายนมาจนถึงมีนาคมนะครับราคาของยางที่พี่น้องเกษตรกรเขาเรียกร้องนะครับในส่วนของราคาน้ำยางสด ขึ้นมาสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าสิบกว่าบาท ห้าสิบบาทห้าสิบสตางค์ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ ตกลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับสี่สิบห้าบาทห้าสิบ สี่สิบหกบาทห้าสิบ จนล่าสุดนะครับข้อมูลจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา สิบหก มีนาคมอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทครับคุณหมอครับ จะไปถึงได้ไหมครับเนี่ยอีกประมาณ สามสิบ สามสิบสอง บาท
สวัสดีครับต้องหัวเราะนะครับสวัสดีครับคือ ตอนแรกผมก็มั่นใจท่านประวิตรนะครับท่านก็ รูปร่างท่านก็เหมือนอาเซียนะว่าไงเหมือนเหมือนพ่อค้านี่ว่าท่านคงมีหัวทางการค้าแล้วก็มีความหวัง นี่แหละครับ คือระหว่างความฝัน ความคาดหวัง กับความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ไปด้วยกันหรอกครับ
ครับ
โดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรนะครับ เพราะว่าอย่างที่เขาว่าท่านสมคิดทำเกษตรเนี่ยก็คือเข้าหุ้นกับเทวดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะมันคาดการไม่ได้ แต่ในท่ามกลางที่คาดการไม่ได้ถ้าเป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งมีเวลานะครับมีผู้รู้ผู้เล่นเนี่ยเยอะก็มีการวางแผนระยะยาว ที่เป็นกิจลักษณะนะครับ มันก็จะทำให้ ไอ้ความผันผวนพวกนี้มันน้อยลง ยกเว้นมันมีเรื่องสุดวิสัยจริงๆนะครับเช่นมีสงครามหรือภัยธรรมชาติอะไรรุนแรง ยางก็เช่นเดียวกันนะครับ ที่เราสรุปก็คือรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยได้มีนโยบายเหมือนกันแหละครับเวลาพืชผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำก็เอาเงินไปช่วย ข้าวก็จำนำข้าวยางก็เอาไปอุดหนุน แล้วแต่รูปแบบไหนก็ตาม แต่รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลชั่วคราว ปีหนึ่ง นะครับ เราเคยคุยกันบอกว่าอย่าไปทำอะไรมากเลยใช่ไหมครับแก้ไม่มีทางเสร็จอะ ไม่มีทางอะมีอันเดียวก็คือพยายามทำให้เงินที่ช่วยไปเนี่ยไปถึงมือเกษตรกรโดยตรง ถูกไหมครับ ให้ไปสองหมื่นกว่าล้านใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ให้เข้าไปอีก
อืม
แล้วก็มีข่าวบอกว่ามันมีการทุจริตซึ่งทุจริตนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าคลาสสิกก็คือแบบ เรียกว่าตรงไปตรงมา ก็คือช่วงที่ราคาพืชผลเกษตรตกต่ำก็มีคนไปรับซื้อยาง
ครับ
เสร็จแล้วก็ตุนไว้เมื่อรัฐบาลไปช่วยก็เอาเงินอันนี้มาขายให้รัฐบาล
ครับ
ให้รัฐบาลแล้วตัวเองก็ได้กำไรส่วนต่าง
อืม
แล้วก็ ปลัดกระทรวงเกษตรก็ตั้งคณะกรรมการไปสองชุดไปดูว่ามันทุจริตจริงไหม
ครับ
ก็เงียบหายต่อมไปเลย
อืม
เอ้ยสรุปแล้ว เงินไปถึงเกษตรกรหรือยัง เห็นไหมท่าน สมคิดครับ ราคายาง หกสิบสามจุดหนึ่งห้า ราคาแผ่นยางรมควันชั้นสามนะครับ
ครับ
พอเงินหมดปั๊บหล่นตุ๊บลงมาเหลือห้าสิบบาท มันก็ตรงไปตรงมาก็คือนี่เป็นคลาสสิกก็คือแบบ รู้เลยว่าตรงไปตรงมาเมื่อเงินหมดหมดนะครับ
ครับ
ราคาก็หล่นเพอเผลอตอนนี้ผมว่าไอ้สามโลร้อยเหมือนเดิม หรือต่ำกว่านั้นอีกผมไปเจอ คนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล เขาก็มีสวนยางนะครับที่อีสานเนี่ยเขาว่าอาจารย์ครับมันไม่ใช่สามโลแล้วครับตอนนี้มันต่ำกว่านั้นอีกจนกระทั่งเขาจะไม่กรีดยางแล้ว
อืม
เพราะกรีดไปก็ไร้ประโยชน์เสียเฉยๆ
ครับ
ก็ต้องทำใจว่าปลูกยางก็ปล่อยไปอย่างนั้นแหละ
อืม
ไปทำมาหากินอย่างอื่นดีกว่า
ครับ
มันก็ยิ่งทำซ้ำเติมเกษตรกร เนี่ยท่าน สมคิดครับ ยางเนี่ยสุดท้ายมันต้องแก้ระยะยาว แล้วต้องมีการเอาจริงเอาจังกับการตรวจสอบทุจริต รัฐบาล บอกว่า ทำได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะท่านประวิตรท่านความมั่นคงด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
ลองแถลงชัดเจนที่ให้ชัดๆหน่อยว่าตกลงเงินที่อุดหนุนไปตั้งสองหมื่นกว่าล้าน แล้วยังเหมือนเดิมอยู่ อย่างนี้เนี่ยถ้าทำไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวก็จะเจอท่านวิษณุ ไปให้กระทรวงการคลังเรียกค่าเสียหาย เหมือนกรณีท่านยิ่งลักษณ์ที่กำลังโดนจำนำข้าว
ครับ
ถูกไหมครับ ผม ความเห็นผมนะฮะ
ครับ
ว่ายางเนี่ย เดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาซ้ำขึ้นมาอีก เดี๋ยวขึ้นมาอีกเดี๋ยวก็ต้องเอาเงินเข้าไปอีกสองหมื่นกว่าล้านเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็ต้องปวดหัวอีกแล้วครับ
อืม
ถูกไหมครับมันจะเข้ามารอบใหม่แล้วนี่ อันนี้หยุดไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ
อีกหน่อยเดี๋ยวมี
อืม
ก็มารอบใหม่พอรอบใหม่ก็เข้าไปอีกสองหมื่นกว่าล้าน
ครับ
ยังทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลเนี่ยแถลงความจริงเลยว่าทำไมมันถึงเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้แล้วทำไมมันถึงมาตรการที่ช่วยไปแล้วเนี่ยมันถึงช่วยไม่ได้
ต้องเรียนถามคุณสมคิดเพิ่มเติมฮะว่าณปัจจุบันนี้ ราคาออกมาเป็นแบบนี้ อยู่ได้ไหมฮะเนี่ย
อยู่ได้ทั้งนั้นแหละแต่มันจน ไม่ยอมตาย คือ เรื่องนี้ก็เรื่อง ก็เรื่อง เอ่อเข็มขัดพอดี คือเป็นไปตามคาด
อืม
เพราะอะไรเราคาดการไว้แล้วเนี่ยเรื่องเงินช่วย
ครับ
แล้วท่านรองนายกประวิตรท่านแม่มั่นใจมาก ก็ไม่ได้อยากไปขุดคุยเย้ยหยันกัน
ครับ
คือตั้งใจทำดี
ครับ
แต่พอสุดท้ายแล้วมันเหลว
อืม
ก็อย่างที่ท่านเชิดชัยพูด ราคายางเนี่ยวันนี้ปิดหน้ายางยังเท่านี้นะ เดี๋ยวปลายปลายต้นต้นปลายปลายเมษาบางแห่งก็เริ่มเปิดอะนะปลายเดือนเมษาก็จะกรีดยางพฤษภาก็ฝนตกหน่อยก็กรีดบ้างหยุดบ้าง
ครับ
วันนั้นน่ะยางพาราจะออกมาอีกแล้ววันนี้ขนาดไม่มียางยังราคาขนาดนี้
อืม
เสร็จ เพราะอะไรฮะเพราะการช่วยเหลือเนี่ย วงจรการช่วยเนี่ยพอโอนเงินลงไปอย่างที่ทำเขาทำมานานแล้ว
ครับ
เรายืนยันตลอดว่ารัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยมาครั้งแรกปีแรกก็ทำแบบนี้แหละ ก็ไปเห็นปัญหา คนเรานี่แหละท่านเต้นผมนี่แหละ
อ่าท่านสวุฒิฮะอืม
ก็ไปเปลี่ยนวิธีการ
ครับ
ก็คือเอา เอาเงินช่วยปัจจัยการผลิตโดยโอนเงินให้เกษตรกรผ่านธกสไปผ่านลูกค้าเข้าไปอันนั้นได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่วันนี้เราก็พูดย้ำคำเก่า
ครับ
เงินที่ใส่ลงไปนั้นน่ะราคายางมันกระเตื้องขึ้นแต่มันไม่ได้ซื้อโดยตรงจากเกษตรกร ทุกคนก็มั่นใจโอ้ยไปซื้อกับองค์การสวนยางนี่ ใช่ไหมองค์การสวนยางแล้วใครบริหารนะ ก็พวกเขาทั้งนั้นกลุ่มพ่อค้ากลุ่มสมาชิกแล้วสุดท้ายกลุ่มคนเหล่านี้ที่มีกำลังทรัพย์ไปซื้อยางจากชาวบ้าน ไปซื้อก่อน ก่อนพลเอกประวิตรพูด พอพลเอกประวิตรพูดเสร็จปั๊บ ขยับขึ้นมาห้าสิบกว่า
อืม
พอเงินหมดตกไปอีกแล้ว ตกไปอีกแล้วอย่างที่ท่านเชิดชัยพูดมันธรรมชาตินะเพราะนั้นการแก้ปัญหายางมันจะวนอยู่อย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
จริงๆรัฐบาลเพื่อไทยที่จะทำเนี่ยพออุดหนุนปัจจัยการผลิตเหมือนจะทำข้าวไม่ได้แปลว่าจำนำตลอดชีวิตหรอกทำปีที่สามที่สี่จะทำโซนนิ่งใหม่จะจัดใหม่เขาจะเป็นระบบใหม่ยางก็เช่นกัน ก็จะไม่ใช่ว่าจะปล่อยปลูกไปเรื่อยๆไม่ใช่พอถึงอีกปีหนึ่งเราก็ตัดต้นยางก็สนับสนุนโรงงานเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ว่ากันไปมันก็มีมีอะไรอีกเยอะทีนี้ปัญหายางพาราเนี่ย รัฐบาลชุดนี้เนี่ยต้อง พยายามพูดอยู่ผมก็เห็นข่าวอยู่ว่าต้องตัดต้นเท่านี้กี่แสนต้นต้องอุดหนุนเท่านี้ ท่านทั้งหลายครับท่านที่เกี่ยวข้องรัฐมนตรีเกษตรก็แล้วแต่ท่านอำนวยท่านปิติปิติพงษ์เนี่ย ขอเรียนนะครับเงินก้อนเก่า สี่พัน ล้าน สองพัน ล้าน หกพัน ล้านที่ลงไปเนี่ย มันไม่ได้เยียวยาเกษตรกร ผมว่าได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นไปเยียวยา ในทุน
อืม
ที่มีเงินซื้อยางตุนเอาไว้ วันนี้ยางไม่มีในท้องตลาดอย่างอีสานบ้านผมเนี่ย ผม มีพรรคพวกที่ทำยางพารา แล้วทำปาล์มด้วย เมื่อเช้าคุยกันนะ ท่านเป็นนายกเทศบาลนะ คุณตองอินศรีหาบุตรเนี่ยเป็นนายกเทศมนตรีนะ ของตำบลศรีวิเชียรท่านเป็นเกษตรกรที่ปลูกปาล์มปลูกยาง เมื่อเช้ายะเมื่อวานเนี่ยขายปาล์ม ขายได้สี่บาท
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่เราไปดูเอ๊ะเราไปเปิดดูตรงนี้ก็สี่บาทสี่บาท เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
อ่าสี่บาทยี่สิบ
ครับ
ปรากฏว่าเขาเคยขายได้ห้าบาทอยู่เมื่อเมื่อเดือนก่อน ได้แป๊บเดียว
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ยางเหลือไอ้น้ำมันปาล์มเหลือสี่บาทซึ่งเหล่านี้ก็เป็นปัญหาสะท้อน ว่าท่านเอาละปาล์มเข้ามาท่านพยุงไม่ได้เพราะท่านพูดว่าถ้าต่ำกว่าห้าบาท ท่านจะจัดการวันนี้จัดการอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับเพราะนั้น ท่านอย่าไปเชื่อผมเยอะท่านไปตรวจตลาดที่อำเภอบุญทลิกไปตรวจตลาดที่อำเภอน้ำยืนฝากเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดไปดู เพราะนั้นเขาขายได้แค่นี้จริงๆ เขาก็อึดอัด วันหนึ่งคนมันเคยได้ห้าบาทห้าบาทสามสิบอยู่ๆวันนี้เมื่อวานเขาไปขายได้สี่บาทเขาก็
อืม
เขาก็เสียหาย
ครับ
เพราะนั้นตอนนี้ยางพาราในเขตของผมไม่มี ไม่มีแล้วคือถ้าเอาเงินไปเขตทางทางไหนก็แล้วแต่ทางอีสานเนี่ยแปลว่า ซื้อยางเดิม
อืม
ซื้อยางเดิมของพ่อค้า ของพวกมีตังค์
อ๋อ
อืม
เพราะนั้นที่แบ่งแบ่งเงินกันไปเนี่ย
ไม่ถึงเกษตรกร
ท่านเชิดชัยบอกเมื่อกี้ไม่มีม็อบใช่ไหม
ครับ
อืม
มันจะมียังไงล่ะเจ้าของม็อบได้ตังค์ล่ะ
อ๋อ
เงินจากรัฐบาลที่ลงไปเนี่ยนะฮะ ไม่ได้จ่ายเข้าบัญชีหรือว่าโอนเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยตรงแล้วก็ไปถึงที่นายทุนหรือว่าตลาดกลางอะไรใหญ่ๆเนี่ยพอมีข่าวว่ารัฐบาลจะปล่อยเงินลงมาช่วยเหลือ มีการนำเสนอให้กับเกษตรกรว่าใครอยากจะขายเท่าไหร่เอามาขายเลยแต่ได้ราคา
ถูกต้อง
สี่สิบบาทนะเช่นว่าอาจจะได้อยู่สี่สิบสองส่วนต่างสองบาทขอนะ พี่น้องเกษตรกรพอใจกลัวจะไม่ได้ ขายเอาไปก่อน พอถึงเวลาสี่สิบสองบาทเงินมาปุ๊บขายเองแบบนี้
เขา เขาทำมานานแล้ว
เป็นแบบนี้นะฮะ
ครับทำมานานแล้วคือทำอย่างนั้นก็ใช่กว้านซื้อก่อนก็ใช่ ทีนี้ไอ้เงินเนี่ยลงไปผ่านองค์การสวนยาง ตรงนี้ผมมองว่าองค์การสวนยางดีๆก็มีไม่ดีก็มาก
อืม
ปัญหามันก็คืออย่างนี้พอโอนเงินลงไปอย่างเงี้ยก็ซื้อแต่พวกตัวเองอะ บอกว่าสมาชิกสมาชิกจริงแต่
ให้สิทธิ์ก่อน
ใช่แต่สมาชิกนั้นน่ะได้ขายยางไปหมดแล้วครับไม่มีใครเอายางมาค้างไว้เป็นเดือนเป็นเป็นอาทิตย์หรอกชาวบ้านเนี่ยหาเช้ากินค่ำอย่างที่ว่ากันเพราะฉะนั้นโครงการช่วยเหลืออย่างที่ทำเนี่ยหยุดทำเลยครับ หยุดทำถ้าจะอุดหนุนปัจจัยการผลิตก็อุดหนุนไป ก็ช่วยไปเลยเป็นรายไร่รายบุคคลชาวนาชาวสวนยางก็จะได้รับ เต็มเม็ดเต็มหน่วย โอเคเขาเราก็ไปกระตุ้นการส่งออกไปขายช่วยกันนี่บังเอิญรัฐบาลเราเนี่ย ที่พูดไปเดี๋ยวท่านก็จะมาเจ็บช้ำน้ำใจก็รัฐบาลไม่ได้มาจากการเลือกตั้ง เป็นรัฐบาลที่เป็นอย่างนี้พอพอไปค้าขายทั่วโลกบางประเทศเขาก็ทำเป็นไม่อยากซื้อเรา อันนี้เห็นได้ชัดว่าระบบการลงทุนต่างๆเนี่ยมันลดลงเศรษฐกิจมันก็โดนไปด้วยทีนี้ชาวบ้านที่ไม่ค่อยมีตังปัญหาก็เกิดขึ้นก็โดนไปด้วยอย่างผมยกตัวอย่างปาล์มของนายกทองอินเนี่ยซึ่งเขาทำปาล์มดีมากนะครับอยู่ริมเขื่อนเลยสวยมาก
อืม ครับ
อยู่อำเภอน้ำยืนเขาก็ทำเป็นตัวอย่าง
ครับ อืม
ปรากฏว่าวันนี้เขาบอกว่าโอ้ถ้าอย่างนี้สสผม ผมตายแน่ คือพี่น้องเกษตรกรพอไม่มีรายได้แล้วเนี่ยนะครับมันก็เกี่ยวเนื่องกับคนรวยทั้งนั้นแหละเพราะคนรวยก็ขายของไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวพันกัน
อืม